สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องแมนโซนิกเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่ในเกม slendrina the Caller คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ อาจจะบอกล่วงหน้าไว้ว่าอีกไม่กี่วันก็จะเปิดเทอมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลย Hard Mode โอเคเราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการหาสมุดให้ครบแปดเล่ม ก็เหมือนเดิมทุกๆอย่างนั่นแหละ เกมนี้ก็ตั้งแต่ปี โอ้ย เกมนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เลยหนึ่ง ซึ่งก็นานมาแล้วนะทุกคน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เลยหนึ่งเกมเนี้ย ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ไอคลิป Slendrina ที่ผมป่วย มันได้ยอดวิวเยอะก็เลยทำอีกครั้ง เดี๋ยววันที่สิบแปด เดือนนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วนะทุกคน คุณอาจจะไม่ค่อยเห็นผมลงคลิปเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปก็ได้ ถ้าเปิดเทอมแล้วอืมคือก็ไม่ค่อยอยากทิ้งช่องเท่าไหร่หรอกนะทุกคน แต่ถ้าเกิดมันยุ่งยากจริงๆก็ นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำช่องไปอีกนานแค่ไหน แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ลืมบอกนะทุกคนก็คือ ถ้าใครที่ไม่ได้ไปดูโพสต์ที่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าผมออกจากอันติเฟอรี่และเฟอรี่แล้ว อันนั้นเรื่องจริงนะครับทุกคน เออผมไม่อยากเห็นเฟอรี่และอันติเฟอรี่ทะเลาะกันอีกต่อไปแล้วอะ ก็เลยออกจากกลุ่ม ซึ่งก็มีน้องคนหนึ่งมาเม้นว่า sad ด้วย แล้วผมก็ตอบกลับไปว่า I'm sorry คือผมก็เสียใจอยู่ลึกๆ แต่มันก็ดีขึ้นเยอะเลยแหละ พอผมออกจากอันติเฟอรี่แล้วก็เฟอรี่แล้วอะ ผมก็ไม่รู้สึกหงุดหงิดอีกต่อไปเลยหลังจากที่ผมออกจากกลุ่มเหล่านั้น ไม่หนำซ้ำ ผมรู้สึก ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับทุกคน คือความรู้สึกนี้คือ มันก็บอกยากเหมือนกันนะครับ ก็หาสมุดต่อกันนะทุกคน ขอบคุณที่เสกกุญแจให้อะ ผมรักทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูช่องผม และผมอยากให้พวกคุณดูคลิปของผมให้ได้ยอดวิวที่ดีหน่อย เพราะการที่คนทำให้ผมเสียใจ มันทำให้ผมแย่มากๆ เพราะไม่อยากจากพวกคุณไป ผมอยากให้พวกคุณดูคลิปของผมให้เยอะๆ เพราะนั่นมันจะทำให้ผมรู้สึกดี เอ่อ แป๊บนึงนะครับ มา มาเล่นเกมกันต่อนะทุกคน โอ้ย เกือบ เกือบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำโพสต์ให้ทำประวัติเกี่ยวกับอะไรบ้าง อ่า เหลือ เหลืออีกหนึ่งเล่ม ก็จะมีโหวตให้ทำประวัติ แมนโซนิก เดอะฟิล์ม ด้วยว่าเมื่อก่อนทำอะไรมาบ้าง และก่อนจะมาเป็น แมนโซนิก เดอะฟิล์ม เคยเป็นอะไรมาก่อน ถ้าอยากให้ทำก็โหวตกันมาได้นะทุกคน แต่ว่าทำประวัติ The Man Sonic The Film จะใส่ซับไว้แทนนะทุกคน เพราะว่าอันนี้ขี้เกียจพากย์จริงๆ คือเวลาพากย์แล้วคือมันเหนื่อย และเป็นคนเหนื่อยง่ายด้วย โอ้ย โอ้ย หันไม่หัน อันนี้เล่นโหมดฮาร์ดนะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันเข้ามาด้วยนะทุกคน